เรียนคณะกรรมการ ข้าพเจ้า นางสาวปนัดดา สุดศักดา ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์สอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา ดิฉันได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เป็นสาระเกี่ยวกับการทำงานในชีวิตประจำวัน ฝึกฝนทักษะการทำงานนะคะ วิธีการทำงานด้วยตนเอง ตั้งแต่การวิเคราะห์งาน การวางแผนการทำงาน การปฏิบัติงาน และการประเมินผลการทำงานนะทั้งทำงานเป็นรายบุคคล การทำงานเป็นรายกลุ่มนะการช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และสังคมในสภาพเศรษฐกิจที่พอเพียง การใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า การเห็นคุณค่าของการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงาน การและนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนในการทำกิจกรรมในคาบต่างๆนะคะดิฉันพบว่านักเรียนยังขาดความตระหนัก ขาดความ ประหยัดและก็คุ้มค่าในการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงาน และก็ขาดทักษะในการดำเนินชีวิตนะคะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในคาบนี้นะคะ เป็นการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ในเรื่องการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ โดยครูผู้สอนเนี่ยนะจะกำหนดประเด็นความรู้ให้แก่นักเรียนก็คือในเรื่องการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า ตามหลัก ห้า อาร์ นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ Reduce นะคะ คือลดการใช้นะคะ Reuse การใช้ซ้ำหรือนำกลับมาใช้ใหม่ Recycle การนำสิ่งของที่เราใช้ไม่สามารถใช้ซ้ำได้แล้วเนี่ยนะคะ ไปผ่านกระบวนการผลิตใหม่ Repair ก็คือการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ อันสุดท้ายก็คือ Reject ก็คือการปฏิเสธนะไม่ใช้สิ่งของนะที่คิดว่าไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ จากการจากการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีการกำหนดประเด็นความคิดให้กับนักเรียนนะคะ โดยการทำกิจกรรมกลุ่ม ให้นักเรียนวิเคราะห์ ประเด็นที่กำหนดมีการ สรุปแล้วก็นำเสนอนะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ตระหนักว่า ห้า อาร์ นี้นะคะ มันเป็นพื้นฐานในการใช้ทรัพยากรในการ ทำงานอย่างประหยัดและก็คุ้มค่านะคะ โดยใช้ กระบวนการสอนแบบ Active Learning นะคะ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ เน้นสร้างองค์ความรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงนะ เพื่อให้นักเรียนเชื่อมโยงความรู้เดิมนะคะ หรือว่า สร้างองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมานะคะ ให้เกิดขึ้นได้ตนเอง นะ เริ่มต้นที่นะครูเข้านำสู่บทเรียนนะคะ ด้วยการทบทวน ความรู้เดิมนะคะด้วยสาระสำคัญของเรื่องก็คือทรัพยากรแล้วก็ ห้า อาร์ นะพร้อมเปิดคลิปวิดีโอเพลงนะคะ ห้า อาร์ ลดขยะรักสิ่งแวดล้อมนะคะจากเว็บไซต์ YouTube นะคะพร้อมทั้งให้นักเรียนเนี่ยร้องเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบตามไปด้วยนะคะเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะจากนั้นนะคะะก็ มีการเล่นเกมนะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะที่ครูอธิบายให้นะคะเป็นเป็นเกมที่ครูสร้างขึ้นนะคะจากเว็บไซต์ Kahoot นะเรื่องการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานเนี่ยตามหลัก ห้า อาร์ นะคะ เมื่อนักเรียนเล่นเกมเสร็จนะคะก็รวมกลุ่มย่อยกันนะเพื่อร่วมกันศึกษา ข้อมูลเพิ่มเติมนะตามประเด็นหัวข้อในเรื่องการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานตามหลัก ห้า อาร์ เนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะโดยนักเรียนจะเป็นคนกำหนดหัวข้อเองนะคะว่าใครจะเลือก R ไหนนะโดยสามารถสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียน ใบความรู้หรือว่า เว็บไซต์อื่นๆนะคะโดยในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนักเรียนนะที่มีความแตกต่างกันนะคะในกลุ่มก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะมีการปฏิสัมพันธ์กันในกลุ่มมีการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันนะมีการรับผิดชอบเนาะ โดยครูผู้สอนเนี่ยนะคะก็มีหน้าที่ให้คำแนะนำกระตุ้นแล้วก็อำนวยความสะดวกนะให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองนะให้ผู้เรียนได้เกิดการวิเคราะห์การสังเคราะห์และก็การลงมือปฏิบัติจริงนะคะ ในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะก็มีการฝึกทักษะนักเรียนในเรื่องของการนำเสนอหน้าชั้นเรียน นะเพื่อเป็นการฝึกนะในเรื่องของการการกล้าแสดงออกนะนะคะจากนั้นนะคะ นักเรียนแล้วก็ครูเนี่ยนะคะร่วมแลกเปลี่ยน เรียนรู้นะคะจากผลการนำเสนอของนักเรียนนะคะสรุปองค์ความรู้ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและก็คุ้มค่านะคะ จากการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะดิฉันเนี่ยได้ดำเนินการตามกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะคะหรือว่า พี แอล ซี นะกับเพื่อนครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์สองนะคะเพื่อร่วมกันตรวจสอบใน ความถูกต้องในเชิงของเนื้อหานะคะวัตถุประสงค์การเรียนรู้กิจกรรมการเรียนรู้นะคะ นวัตกรรมการเรียนรู้รวมทั้ง เครื่องมือวัดและประเมินผลต่างๆด้วยนะคะนอกจากนี้นะดิฉันก็มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายนะคะ มีการสะท้อนผลการเรียนรู้ให้ผู้เรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำใบงานนะคะเพื่อตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ หรือว่าการสังเกตการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนนะสังเกตในเรื่องของการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานนะคะ ผลการจัดการเรียนรู้นะคะพบว่า ด้านความรู้นะคะ นักเรียนจำนวน สามสิบสี่ คนนะคะ บอกวิธีการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่าได้นะคะ จากการทำใบงานนะคะเรื่องการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเนี่ยนะคะอยู่ในเกณฑ์ดีมาก คิดเป็นร้อยละร้อยนะคะด้านทักษะกระบวนการนะคะนักเรียนใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะจากการทำกิจการกลุ่ม จากการนำเสนอ งานกลุ่มนะคะพบว่านักเรียนจำนวน สิบสาม คนเนี่ยนะคะอยู่ในเกณฑ์ดีมาก คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดสองสี่ นะนักเรียนอีก ยี่สิบเอ็ด คนนะคะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด นะส่วนด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะนักเรียนเห็นคุณค่าของการใช้ทรัพยากรในการ ปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะจากการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะพบว่านักเรียนจำนวน สามสิบสี่ คนนะคะอยู่ในระดับคุณภาพดีมากนะคิดเป็นร้อยละร้อยนะคะที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะเป็นความตั้งใจที่จะสร้างความตระหนักและ การเห็นคุณค่าคุณค่าของการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดและคุ้มค่าให้กับนักเรียนนะคะเพื่อเป็น พื้นฐานในการ ปฏิบัติงานในรายวิชาอื่นๆ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ